การศึกษาสร้างปัญญาสู่มวลชน FM 107.25 MHz
ทุกประเด็นในสังคมผ่านสายตานักวิชาการกับรายการคุยกับอาจารย์จักษ์
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุยกับอาจารย์จักรนะครับทุกๆวันอาทิตย์ 7:30 น.ถึง 8 น.โดยประมาณนะครับที่ 107.25 MHz นะครับต้องสวัสดีสำหรับแฟนรายการที่ฟังผ่านระบบโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับก็ทราบว่ามีทั้งต่างประเทศด้วยแล้วก็ในประเทศด้วยที่อยู่นอกพื้นที่ในเขตภาคเหนือตอนล่างที่เลือกที่จะฟังรายการผ่านลิงก์ของทางอินเทอร์เน็ตนะครับก็กราบสวัสดีสำหรับทุกท่านนะครับ วันนี้ฝนตกหนักมากนะครับตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับก็เพิ่งจะมาสั่งซาไปประมาณสักตอน ค่อนแจ้งและตอนนี้ก็ยังมีเสียงฟ้าร้อง นะยังดูอึมครึมอยู่นะครับกับเรื่องของฝนฟ้าทุกท่านนะครับท่านที่อยู่ในประเทศไทยแล้วก็อยู่ในเขตของฝนนะครับก็อยากให้ดูสุขภาพดีๆดูแลสุขภาพให้ดีนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของโรคอันที่จะมาจากฝนนะครับและที่สำคัญกว่านั้นก็คืออุบัติเหตุที่เกิดจากฝนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขับรถ นะครับการใช้ถนนแล้วเกิดอุบัติเหตุหรือไม่ก็เป็นภัยธรรมชาติซึ่งเราได้ยินข่าวทุกครั้ง ที่มีกรณีฝนตกหนักๆฟ้าแรงๆนั่นก็คือการเกิดฟ้าผ่าแล้วก็ทำให้พี่น้องของเราต้องเสียชีวิตไปก็ดูแลดีครับขณะที่ฝนตกก็อย่าอยู่ในที่โล่งแจ้งอย่าใส่ เครื่องประดับที่เป็นโลหะอย่าอยู่ใต้ต้นไม้สูงอะไรทำนองนี้ครับเข้าบ้านน่าจะปลอดภัยที่สุดครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมพาท่านผู้ฟังไปเที่ยวที่ ขนอมนะครับไปดูปลาโลมาสีชมพูก็เลยทำให้ผมลืมที่จะเล่าในเรื่องของประเทศพม่าที่ไปมาตั้งแต่ครั้งที่แล้ววันนี้ขออนุญาตที่จะวกกลับมาพูดถึงพม่าอีกครั้งหนึ่ง ตามคำร้องขอของแฟนรายการนะครับเพราะว่า พม่าต้องยอมรับนะครับว่าเป็นประเทศที่วันนี้เนื้อหอมจริงๆครับใครๆก็อยากจะไปเที่ยวและข่าวออกมาเมื่อวานนี้นะครับชัดเจนมากนะครับว่าค่า GDP การเติบโตทางด้านเศรษฐกิจมวลรวมนะครับรายได้ประชาชาติมวลรวมของเขานะครับสูงขึ้นไปเยอะมากครับอยู่ในแดนบวกประมาณ6ถึงประมาณ5ถึง6นะครับซึ่งสวนทางกับประเทศอื่นๆนะครับประเทศอื่นๆนั้นรายได้เฉลี่ยประชาชาติเหมือนจะลดลงแต่ประเทศพม่ากลับบวกขึ้นเพราะว่าคนหันมาสนใจในการเข้าไปเที่ยวในประเทศของพม่ามากขึ้น การท่องเที่ยวทำรายได้สูงกว่าเขามากๆเลยนะครับแต่มันไม่ใช่แค่การท่องเที่ยวอย่างเดียวนะครับมันยังหมายถึงการผลิต สินค้าที่จะออกไปขายให้กับประเทศอื่น อย่างที่ผมเคยเรียนนะครับประเทศพม่านั้นมีความได้เปรียบสูงมากในเรื่องของสถานที่ตั้งของประเทศเพราะว่ามีแนวชายแดนที่ติดกับ มหาสมุทรค่อนข้างยาวนะครับ ติดมหาสมุทรของอันดามันนะครับออกไปทางอันดามันด้านนู้นนะครับก็ค่อนข้างที่จะติดยาวมากทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะมีท่าเรือได้หลายแห่ง นะครับนอกจากนั้นแล้วยังมีชายแดนติดกับประเทศมหาอำนาจถึง2ประเทศนั่นก็คือประเทศจีนนะครับซึ่งณวันนี้นะครับ ปริมาณประชากรของจีนก็อยู่ที่ 1,300 ล้านคนโดยประมาณนะครับอีกฝั่งหนึ่งติดกับประเทศอินเดียนะครับ 1,100 ล้านคน แค่2ประเทศนี้ดูสิครับก็ค้าขายผลิตของค้าขายแค่2ประเทศนี้ก็ไม่รู้จะขายยังไงแล้วนะครับเพราะฉะนั้น มีลูกค้าเยอะมากอยู่ในมือแล้วก็ไม่ต้องจะต้องเดินทางขนสินค้าไปไกลนะครับประเทศไทยนั้นจะส่งสินค้าไปขายที่จีนยังต้อง ผ่านประเทศอื่นไปขายอินเดียยังต้องผ่านประเทศพม่า แต่พม่าเขาจะขายสินค้าของเขาเนี่ยครับให้กับชาวจีนแล้วก็ชาวอินเดียนั้นก็แค่ขนไปที่ชายแดน จึงไม่ใช่เรื่องแปลกครับที่นักลงทุนให้ความสำคัญมาก แต่ทีนี้ คำว่าการลงทุนอย่างเดียวมันไม่ใช่รายได้ที่จะเข้าประเทศเขาอย่างเดียวครับแต่ยังมีเรื่องการท่องเที่ยวซึ่งต้องยอมรับเขาว่ารายได้จากการท่องเที่ยวของประเทศพม่านั้น เบียดขึ้นมาสูงมากนะครับเมื่อเทียบกับในอดีตที่ผ่านมาครับผมเดินทางไปที่พระมหามายมุนีนะครับซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์1ใน5ของคนพม่าที่ถือว่าถ้าไปพม่าแล้วต้องไปไหว้ให้ได้ ท่านคงได้ยินนะครับที่เป็นพระพุทธรูปที่ทำพิธีในการล้างหน้าแปรงฟันให้กับพุทธรูปในทุก เช้ามืดของวัน ก็คือประมาณตี 3นั่นแหละครับ ก็จะมีพิธีกรรมในการที่ พระสงฆ์นะครับผู้ที่ได้รับมอบหมาย ได้ทำหน้าที่ตรงนี้ก็จะเข้าไปทำพิธีนะครับร่วมกับฆราวาสที่เป็นผู้ชาย นะครับนำเอาขันซึ่งเป็นทองคำนะครับขันทองคำพานทองคำนะครับอุปกรณ์ทำจากทองคำนะครับใส่น้ำนะครับแล้วก็นำมาล้าง พระพักตร์หรือว่าใบหน้าของพระพุทธรูปนะครับ นะฮะแล้วจากนั้นก็จะทำการแปรงฟันให้นะพระพุทธรูป พระมหามายมุนีนี้ ถามว่าทำไมได้ทำแบบนี้ก็เพราะว่า คนพม่ามีความเชื่อมาแต่โบราณแล้วนะครับว่าพระพุทธรูปที่ทำนี่นะครับคือพระมหามายมุนีเนี่ยไม่ใช่แค่ พระพุทธรูปที่ถูกสร้างขึ้นจากฝีมือมนุษย์เท่านั้นแต่เขามีความเชื่อว่า พระพุทธรูป องค์นี้นะครับมีชีวิตมีจิตใจนะครับคือพระพุทธเจ้า นั่นเลยนะครับคือมองว่าเป็นพระพุทธเจ้าเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องไปดูแลพระองค์ท่านนะครับโดยการแปรงฟันหรือล้างหน้าซึ่งภาพแบบนี้ก็จะได้เห็นทุกวัน นะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนชาวพม่านะที่อยู่ในบริเวณนั้นและอยู่ในจังหวัดหรือพื้นที่ใกล้เคียงที่เดินทางมาได้ก็จะต้องเดินทางมาก็ตั้งแต่ตี 1 ตี 2ประมาณนี้นะครับมาถึงก็มานั่งสวดมนต์นะครับถ้าเป็นสุภาพบุรุษก็สามารถที่จะเข้าไปแปะทองนะครับกับ พระมหามายมุนีได้ แต่ถ้าเป็นสุภาพสตรีก็เข้าไปไม่ได้นะครับเพราะว่าในประเทศพม่านั้นถือเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับถ้าอะไรที่เกี่ยวกับพระธาตุนะครับอันเกิดจากความศรัทธานะครับที่ถือว่าเป็นมันเป็นกระดูกเป็นฟันเป็นเส้นผมจากพระพุทธเจ้านะครับบรรจุอยู่ในพุทธรูปหรือในพระธาตุอะไรก็ช่างนะครับหรือองค์เจดีย์ก็เถอะ เฉพาะผู้ชายที่เข้าไปได้นะครับก็จะห้ามที่จะให้สุภาพสตรีเข้าไป ที่นั่นก็เหมือนกันนะครับ ผู้สุภาพสตรีก็จะนั่งอยู่ข้างนอกนะครับแล้วก็สวดมนต์อาจจะนำเอาดอกไม้นะครับมากราบไหว้ ซึ่งเวลากราบไหว้พระใน พม่านั้นนะครับดอกที่มักจะถูกนำไปใช้คือดอกพญาหงส์ดอก โทษทีดอกหงเหินหงเหินครับเป็นดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม ในภาษาภาคอีสานก็ดอกเสเรเซนะครับถ้าใช้ชื่อ ภาษาของท้องถิ่นเรียกดอกจะขาวๆออกเหลือง นะครับซึ่งจะมีกลิ่นหอม ก็ ดอกหงเหินเนี่ยครับก็จะเป็นดอกไม้หลักที่ใช้มาในการไหว้แล้วก็รวมไปถึงดอกบัวซึ่งดอกบัวของประเทศพม่าเรานำมาไหว้พระนั้นก็ไม่ใช่ดอกบัวเฉพาะดอกบัวหลวงอย่างบ้านเรานะครับที่เป็นดอกสีขาวกับสีชมพูแต่รวมไปถึงดอกบัวทุกประเภทนะครับมีทั้งสีม่วงนะครับสีชมพูสีเหลืองนะครับ ก็แล้วแต่ความศรัทธาคือดอกบัวอะไรก็ได้นะครับก็จะนำมากราบไหว้โดยจะเอาดอกไม้นั้นวางไว้ด้านนอกนะครับแล้วสุภาพบุรุษก็จะเข้าไป ปิดทองได้ สตรีก็ที่จะปิดทองก็ เช่าหรือว่าซื้อทองคำ นะทองคำเปลวนะครับซึ่งเป็นทองคำแท้นะครับของเขาเป็นทองคำแท้นะครับฝากบุรุษที่เข้าไปข้างในได้ก็ไปแปะทอง จากนั้นก็จะรอจนกระทั่งประมาณตี 3นะครับพิธีกรรมในการล้างหน้าหรือล้างพระพักตร์ของพระมหามายมุนีก็จะเกิดขึ้นนะครับซึ่งตอนนั้นทุกคนข้างนอกก็จะนั่งสวดมนต์นะครับเวลาสวดมนต์เนี่ยก็จะต่างจากบ้านเรา สวดมนต์ของพม่านี่ก็คือต่างคนต่างสวดครับท่องบทไปตามที่ ตัวเองสวดนะครับจะบทไหนอะไรยังไงก็แล้วแต่ว่าใครศรัทธาอย่างไรจะท่องบทไหนนะฮะไม่ต้องมีการนำเหมือนกับเมืองไทยที่มักจะมีพระถือไมโครโฟนนะครับแล้วก็นำสวดมนต์แล้วคนอื่นก็สวดตามที่นั่นไม่นะครับ จะเป็นความสงบนะครับ คือไม่มีเสียงไมโครโฟนออกมาไม่มีเสียงเครื่องขยายเสียงที่พระประกาศออกมาไม่เลยนะครับก็จะเป็นการสวดกันทุกคนมาถึงนั่งก็สวดมนต์ไปเราจึงได้ยินเสียงพึมพำกันท่องบทในการสวดมนต์ ทั้งตลอดทั้งพิธีกรรมเลยนะครับ พิธีกรรมก็จะเสร็จประมาณสักประมาณตี 5นะครับโดยประมาณซึ่งถือว่าเป็นพิธีกรรมที่คนต่างชาติโดยเฉพาะคนผิวขาวอย่างฝรั่ง ให้ความสำคัญครับแล้วก็เข้ามาดูกันเยอะมาก อาจจะเป็นเพราะว่าเป็น ประเพณีหรือเป็นพิธีกรรมที่น่าจะมีในประเทศพม่าประเทศเดียวเลยนะครับเพราะประเทศไทยก็ไม่เคยมีเรื่องนี้นะครับนั่นก็เป็นความสวยงามอย่างหนึ่งแล้วคนที่เดินทางไปที่พม่าก็อดใจไม่ได้ครับที่จะไปดูพิธีกรรมนี้ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับแล้วจะกลับมาคุยกันต่อในเรื่องของพม่าในวันนี้ว่าสิ่งที่เราเห็นนั้นมันให้ข้อคิดอะไรกับเรื่องของประเทศไทยเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวครับ อยู่ที่พม่าหลังจากที่ไปกราบนมัสการพระมหามายมุนีที่เล่าให้ฟังในช่วงแรกแล้วนะครับก็เดินทางไปอีกหลายวัด สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้ เรามองเห็นนะครับร่วมกันอย่างหนึ่งคือว่าเราเคยได้ยินคำพูดที่บอกว่าเวลาไปไหว้พระไปประเทศพม่าเนี่ยนะครับจะเข้าไปวัดเนี่ยต้องถอดรองเท้าและต้องถอดคำว่าถอดรองเท้านี่นะครับต้องถอดตั้งแต่ ในบริเวณวัดเลยนะครับตั้งแต่ทางเข้าไปเลยไม่ใช่ไปถอดเฉพาะที่จะเข้าไปในกุฏิวิหารเท่านั้นเนี่ยอันนี้เรื่องจริงนะครับ เราจะต้องถอดรองเท้าตั้งแต่บางทีนี่นะครับ ตั้งแต่ประตูทางเข้าเลยนะฮะแล้วเข้าไปข้างในแล้วเนี่ยก็ต้องถอดตลอดเวลาเนี่ยและคำว่าถอดรองเท้าเนี่ย ถอดถึงกระทั่งถุงเท้านะครับ ถุงเท้าถุงน่องก็ใส่ไม่ได้ พูดง่ายๆก็คือว่าต้องให้เท้าซึ่งเป็นเนื้อของเราเนี่ยครับสัมผัสกับธรรมชาติกับดินจริงๆแล้วมีคนบอกว่าถ้าเป็นอย่างนั้นนักท่องเที่ยวจะมีเหรอใครเลยจะไม่อยากถอดรองเท้าเพราะฝรั่งเองเนี่ยนะครับเป็นคนเป็นชาติที่รองเท้าแทบจะไม่ถอดเลยนะครับอยู่ในชีวิตประจำวันของเขาเขาจะถอดรองเท้าก็เฉพาะตอนที่จะอาบน้ำ กับจะเข้านอนเท่านั้นเองในบ้านยังใส่รองเท้าเลยเนี่ย คำตอบก็คือ เขาก็ไม่สนครับ เพราะเขาถือว่าการถอดรองเท้าคือการให้เกียรติกับสถานที่โดยเฉพาะสถานที่อันเป็นที่เคารพรักของเขานั่นก็คือสถานที่เกี่ยวกับศาสนา เขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าฝรั่งมาแล้วไม่อยากถอดรองเท้าก็ไม่ต้องมาเที่ยว ก็เท่านั้นเอง ไม่ต้องไปแก้กฎไม่ต้องไปแก้ระเบียบเพื่อเอาใจนักท่องเที่ยวเพราะนั่นคือตัวตนของเขาเขาให้ความเคารพของเขา พูดง่ายๆอีกครั้งหนึ่งก็คือว่าถ้าอยากจะเที่ยวอย่างสบายไม่อยากถอดรองเท้าก็ไปประเทศอื่นแต่ถ้าคิดจะมาประเทศเขาแล้วก็ต้องถอดรองเท้าครับ แต่สิ่งที่พม่าเป็นกฎเกณฑ์แบบนี้นะครับ ไม่ได้ทำให้คนผิวขาวหรือฝรั่งที่มาจากตะวันตกนั้น ลดน้อยลงเลยครับกลับเพิ่มสูงขึ้น แล้วก็เคารพในกติกาหรือกฎที่ชาวพม่าตั้งขึ้นในซ้ำไป ผมเห็นฝรั่งก็ต้องถอดรองเท้าเหมือนกันนะครับแล้วก็เวลาเข้าไปในวัดก็ใส่กระโปรงสั้นไม่ได้ใส่กางเกงขาสั้นไม่ได้ คำว่าไม่ได้นี่ไม่ได้จริงๆเลยนะครับเสื้อแขนกุดก็ไม่ได้ พูดง่ายคือเสื้อที่เป็น ไม่มีแขนเสื้อที่ออกจะดูล่อแหลมเนี่ยเข้าไม่ได้นะครับจะเข้าได้ก็ต่อเมื่อก็ต้องมีผ้ามาคลุมไหล่หรือว่ามีผ้าถุงให้อะไรแบบนี้ถ้าเกิดไม่อยากเข้าก็ไม่ว่ากัน ผมว่าอันนี้ต่างหากที่เป็นเสน่ห์ที่ทำให้คนต่างชาติเขาอยากเที่ยวมากกว่าที่จะมากังวลว่าคนต่างชาติจะไม่เที่ยว เพราะความสะดวกสบายเนี่ย วิถีชีวิตแบบตะวันตกเนี่ยคนตะวันตกเขามีอยู่แล้วนะครับห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆนะครับร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดนะครับทุกอย่างที่เป็นระบบระเบียบแบบนี้นะครับที่เป็นถอดแบบในตะวันตกนั้นชาวตะวันตกเขามีมากอยู่แล้วนะครับ แต่เขาต้องการมาเห็นชีวิตที่เป็นชีวิตท้องถิ่นชีวิตที่เป็นชีวิตจริงๆของคนในแต่ละประเทศที่แตกต่างจากประเทศเขา เหมือนที่ผมไปที่บาหลีก็เช่นกันครับ ชาวบาหลีก็นับถืออย่างไร นะฮะมีวิธีกระบวนการวิธีคิดอย่างไรก็ทำอย่างนั้นแหละครับและใครจะเที่ยวก็ต้องทำใจให้ได้ปรับใจให้ได้ถ้าปรับใจให้ได้ก็ไม่ต้องมา แต่เมืองไทยเนี่ยคิดตรงกันข้ามมากเลยครับเมืองไทยนั้นพยายามจะจัดการท่องเที่ยวทุกอย่างที่อำนวยความสะดวกให้กับคน ต่างชาติ ใช้คำว่าวงเล็บเลยนะครับโดยเฉพาะคนตะวันตกนะครับเราพยายามให้ความสะดวกสบายทุกอย่าง นะฮะพยายามมีโรงแรมที่หรูมีห้องน้ำมีทุกอย่างที่ตะวันตกต้องการ สิ่งที่ตามมาคืออะไรครับเราก็ทำลายความเป็นตัวตนของเรานะครับ การแต่งตัวก็เปลี่ยนไปพฤติกรรมเราก็เปลี่ยนไปนะครับเดี๋ยวนี้วัดวาอารามในประเทศไทยนะครับเราก็เห็นภาพนะครับเด็กเยาวชนเองบางครั้งก็แต่งตัวไม่ได้เหมาะสมไม่ได้เลยเข้าไปวัด เราก็คงห้ามต่างชาติไม่ได้หรอกครับเพราะว่าคนของเราเนี่ยครับที่ไม่พยายามรักษาวัฒนธรรมหรือสิ่งที่สวยงามนั้นไว้ ก็ในเมื่อเยาวชนไทยนะครับก็ยังแต่งตัวแบบนั้นได้ทำตัวแบบนั้นได้แล้วทำไมล่ะเราจะไปห้ามเขาได้อย่างไร และเราก็คงตำหนิเยาวชนอย่างเดียวไม่ได้นะครับก็ต้องตำหนิไปถึงพ่อแม่ผู้ปกครองที่ไม่สอนไม่เตือนไม่บอก พอเราบอกว่าเราต้องบอกเด็กนะว่าเข้าวัดเข้าวาต้องแต่งตัวให้มันสุภาพเสื้อผ้าให้มันสุภาพไม่ล่อแหลม หลายคนก็มาท้วงว่าอย่าไปคิดมากเลยตรงนั้นถ้าเราไปบังคับให้เด็กแต่งตัวเรียบร้อยอีกเด็กที่ไหนจะเข้าวัดล่ะ แค่ให้เด็กมาได้เข้าวัดก็ถือว่าดีแล้ว ก็เพราะคิดแบบนี้แล้วก็ย่ำอยู่แบบนี้เดินแบบนี้สิ่งที่หายไปก็คือรากเหง้าความเป็นคนไทยที่มีความเข้าใจมีความผูกพันอยู่กับวัดก็ค่อยๆเลือนหายไป กลับมาถามตัวเราเองนะครับว่าตัวเราที่บอกว่าเป็นชาวพุทธนะครับที่ฟังรายการอาจารย์จักรอยู่นะครับลองถามใจดูสิครับว่าเราไปใส่บาตรไปทำบุญที่วัด ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ เราได้เข้าใจเรื่องของธรรมะหรือไม่อันนี้แหละครับคือประเด็นสำคัญที่ทำให้ พอการท่องเที่ยวมันเข้ามาพักเนี่ยเราก็เลยมองไปแต่รายได้เรื่องการท่องเที่ยวมองไปแต่ว่าทำอย่างไรจะดึงนักท่องเที่ยวมาให้ได้มากที่สุดโดยเราอาจจะมองข้ามในเรื่องของรากฐานที่เป็นรากเหง้าในวิถีชีวิตของเรา การแต่งตัวชุดไทยจึงหายไป พฤติกรรมการยกมือไหว้ การเคารพนอบน้อมผู้หลักผู้ใหญ่ก็ค่อยๆหายไปค่อยๆเลือนหายไปจากความเป็นคนไทยโดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่ในสังคมเมือง นะครับ ภาพของ การแต่งตัวนะครับพฤติกรรมการทานอาหารนะครับก็เปลี่ยนไปเพราะคนไทยก็หันไปบริโภคอาหารที่เป็นฟาสต์ฟู้ดเป็นอาหารแบบตะวันตก ถามว่าถ้าเราเป็นแบบนี้แบบตะวันตกทั้งหมด แล้วคนต่างชาติจะมาดูอะไร ก็คงจะมาดูแต่ เจดีย์วัดของปรักหักพังที่มันเป็น วัฒนธรรมที่มันตายแล้วมันนิ่งอยู่กับที่แต่คงไม่มีโอกาสหรอกครับที่จะเข้ามาเพราะอยากศึกษาวัฒนธรรมที่มันยังมีชีวิตอยู่วัฒนธรรมที่มันเคลื่อนที่ได้หรือเลื่อนไหลได้ เหมือนกับที่ประเทศพม่าที่ชาวพม่ายังคงใส่สโรงอยู่นะครับยังคงใช้ชีวิตแบบเดิมเข้าวัด วัดคือวิถีชีวิตของชาวพม่าเราเห็นคนที่เข้าไปที่วัดตั้งแต่เด็กตัวเล็กๆนะครับเด็กตัวเล็กนี่แม้กระทั่ง กำลังดื่มนมอยู่เลยครับยังเป็นเด็กตัวเล็กๆที่เรียกว่าไร้เดียงสาเป็นทารกหรือก็ว่าได้จนกระทั่งเด็กวัยรุ่นเด็กหนุ่มเด็กสาวผู้ใหญ่ คนแก่ไปถึงคนแก่มากๆนะครับเขาก็ใช้ชีวิตกับวัด เราเห็นคนที่หลากหลายมากแต่เมืองไทยท่านเห็นไหมครับเข้าไปที่วัดก็จะเจอแต่คนที่เป็นผู้สูงวัยไปเลย ก็จะเป็นงานใหญ่ๆก็จะมีครับนักการเมืองนะครับท้องถิ่นนักการเมืองระดับชาติเข้าไปแต่ไม่ได้เข้าไปด้วยความศรัทธาแต่มันจะเข้าไปเพื่อเป็นเครื่องมือในเรื่องของการเข้าสู่อำนาจทางการเมือง เราคงไม่สามารถเห็นภาพคน ที่ใส่ผ้าซิ่นนะครับเหมือนกับที่ประเทศลาวนะครับที่ไปตักบาตรใช้ชีวิตกับธรรมชาติกับธรรมะ ที่มีวัฒนธรรมมีรากเหง้าของเขา เราคงไม่เห็น ภาพของคนที่ มีผ้าขาวม้าคล้องคออย่างคนกัมพูชาที่เขาก็ยังโดนวนเวียนอยู่กับวัฒนธรรมรากเหง้าของเขา ถ้าเรามองไปเห็นนะครับว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ ก้าวไปไกลจากรากเหง้าของตัวเองจริงๆนะครับถ้าเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านเพราะเรานั้นสิ่งที่มีวันนี้กลับกลายเป็นถูกวัฒนธรรมตะวันตกนะครับเรื่องของทุนเรื่องของวัตถุเข้ามาครอบงำสูงมาก แล้วอย่างนี้นะครับคำถามก็คือว่าแล้วนักท่องเที่ยวเขาจะมาทำไมในเมื่อที่บ้านเขามีมากกว่าเรา เราจะเอาอะไรไปขายต่อไปนี้ นะครับอาหารการกินของเราก็เปลี่ยนแปลงไปพฤติกรรมการใช้ชีวิตเราก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับการแต่งตัวเปลี่ยนแปลงไปและที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยเปลี่ยนแปลงหนีจากความเป็นไทยด้วยซ้ำไป ในขณะที่ประเทศอื่นนั้นเขาขายความเป็นพม่าเขาขายความเป็นลาวเขาขายความเป็นบาหลีขายความเป็นกัมพูชา และเขาก็อยู่ได้ นะครับไม่ได้ไปบังคับให้มันเป็นอย่างนั้นไม่ใช่ว่าจะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยอันนั้นคงไม่ใช่นะครับแต่ผมหมายความว่ารัฐต้องให้ความสำคัญหน่วยงานของรัฐหน่วยงานที่รับผิดชอบต้องให้ความสำคัญ สมัยนี้ ผมคิดว่า เด็กห่างไกลจากวัฒนธรรมของความเป็นไทยสูงมาก และอาหารการกินก็เปลี่ยนแปลงไปแล้วท่านมองภาพต่อไปนะครับ ถ้าคนในเจเนอเรชันปัจจุบันที่เป็นผู้ใหญ่ที่อายุ35 ปีขึ้นไป ต้องจากโลกนี้ไปนะครับวันหนึ่งก็ต้องตายไป เจเนอเรชันใหม่ที่อายุต่ำกว่า35ก็คงจะไม่เข้าใจ รากเหง้าความเป็นไทย นะฮะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าหน่วยงานของภาครัฐต้องมาส่งเสริมนะครับมาพัฒนาเรื่องนี้อย่างเป็นจริงเป็นจังแล้วการท่องเที่ยวเองก็ต้องจับเรื่องนี้มาเป็นประเด็นสำคัญอย่าแยกกันทำนะครับหลายครั้งที่ประเทศไทยเรามีปัญหาคือต่างคนต่างทำไปคนละทิศคนละทางการท่องเที่ยวกับการจะดึงการท่องเที่ยวเข้ามาวัฒนธรรมเองก็พยายามจะล้างมันไว้ นะในขณะที่ทางเศรษฐกิจก็พยายามที่ให้มันเติบโตนะครับเรื่องของการค้าขายเรื่องทุนก็พยายามจะทำอีกแบบหนึ่งมันไปกันคนละทิศคนละทางก็เลยทำให้เรามีปัญหาเรื่องการพัฒนา นะครับทั้งหมดนี่เป็นข้อคิดเฉยๆครับว่าเราจะเดินไปทางไหนยิ่งณเวลานี้ประเทศไทยย่ำอยู่กับที่มาพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการค้าการตลาดนะครับนะฮะเรื่อง การพัฒนาซึ่งสิ่งพวกนี้ครับต้องกลับมาทบทวนกัน เราต้องช่วยกันครับประเทศไทยไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งครับต้องช่วยกันจริงๆครับและที่สำคัญกว่านั้นคือต้องไม่ใช่ช่วยแต่ปากด้วยต้องทำเป็นจริงเป็นจังเพื่อให้ประเทศไทยเราก้าวสู่ความเป็นอารยประเทศเทียบเท่ากับประเทศอื่นเขาได้เหมือนกันคำว่าอารยประเทศไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นแบบตะวันตกแต่หมายถึงประเทศที่มีอารยะมีความเจริญ ทางใครก็ทางมันนะครับผมคิดอย่างนั้นนะครับวันนี้รายการคุยกับอาจารย์จักรมาถึงช่วงเวลาสุดท้ายแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการนะครับท่านติดตามทางภาคพื้นดินทางโซเชียลเน็ตเวิร์กขอบคุณมากเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณเจ้าที่ทางสถานีนะครับที่ถ่ายทอดเสียงให้และพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสัปดาห์นี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ